สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานโมบายมงคลกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นเทศกาลของปีใหม่ค่ะ พ.ศ. 2564 นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ วันนี้เราทำโมบายริบบิ้นสวยๆนะคะ ชื่อก็มีมงคลมากเลย ริบบิ้นที่ใช้ก็คือริบบิ้นสีส้มลายหัวใจค่ะ เบอร์ 2 จำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ แล้วก็ยังมีที่ตกแต่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เราใช้ดิ้นทองค่ะ แล้วก็มีโบเพชรนะคะ ลูกปัดหยดน้ำ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับโมบายมงคลกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นค่ะมาวางเรียงกัน และเอาด้านที่เป็นลายไว้ข้างนอกนะคะ จากนั้นก็พับ ครึ่งลงมาเลยค่ะ ให้เท่ากัน แบบนี้เลยนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน4ค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา2เส้นนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเส้นที่2ค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่3คล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรกช่องนี้นะคะ แล้วก็ ลอดมาก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่4จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอาเหรียญนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เอามาวางไว้แล้วก็พับริบบิ้นเส้นบนค่ะ เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ ลงมา เส้นขวามือพับไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่าง พับขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็ เส้นซ้ายมือนะคะ เราจะนำมา ลอดช่องค่ะ เพื่อทำการล็อกเหรียญนะคะ พอทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิก ริบบิ้นมาฝั่งนี้ แล้วก็ใช้เส้นข้างบนค่ะ คือเส้นนี้นะคะ ทำการลอดช่องค่ะ แบบนี้เลย ขวามือก็ใช้เส้นที่2นะคะ นี่ค่ะ ลอดช่อง ข้างล่างก็ใช้เส้นทางซ้ายมือค่ะ เส้นซ้ายมือก็ใช้เส้นบนนะคะ ลอดช่อง แล้วก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็พลิกกลับค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นเส้นข้างบนนะคะ มาลอดช่อง ก็ต้องนำเอาทั้ง4ฝั่งเลยค่ะ ลอดช่องให้ครบเลยค่ะ เราทำแบบนี้ก็เพื่อจะให้ลายค่ะ เขาเหมือนกันทั้งสองด้าน ทีนี้ จับริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มพับนะคะ จากซ้ายมือก่อน เส้นซ้ายมือเราจะพับ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะพับขวามือค่ะ เอาเส้นที่3นะคะ เส้นล่างสุดพับมาแบบนี้แล้วมาขัด กับเส้นบนสุดค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะ พับ เส้นตรงนี้นะคะ เส้นซ้ายมือพับลงไปแล้วหันไปข้างหลังค่ะ จะทำการลอดช่อง เขาจะมีช่องตรงนี้นะคะ ให้ เราลอด ก็ลอดไป1เส้นแล้วนะคะ ทีนี้หันกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เส้นด้านขวามือนะคะ ก็คือเส้นนี้ พับเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ พับลงไป แล้วหันมาด้านนี้นะคะ เพื่อทำการลอดช่อง ช่องก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ทำฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ฝั่งนี้จะมีริบบิ้นเป็น2เส้นนะคะ ให้พับ อันข้างหลังไปค่ะ เราไม่ใช้ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ พับเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ พับไปข้างหลังนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ และเส้น นี้เขาก็จะมีคู่มาอีกนะคะ เราไม่เอาเส้นนี้ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ พับขึ้นไปค่ะ แล้วไปขัดกัน จะได้ลักษณะแบบนี้ และเดี๋ยวทางซ้ายมือค่ะ จะทำการพับเก็บ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เราก็จะนำไปสอดข้างหลัง แบบนี้นะคะ แล้วหันมาทำทางขวามือ ขวามือหลุดไม่เป็นไรค่ะ เราพับ กลับไปแล้วขัดข้างบนเหมือนเดิม จากนั้นใช้เส้นนี้นะคะ พับไปแล้วก็ ลอดช่องค่ะ แล้วเราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บอีก2ฝั่งค่ะ จะเริ่มจากทางซ้ายมือ เดี๋ยว เบี่ยงริบบิ้นมาลักษณะแบบนี้ดีกว่าจะได้ดูง่ายนะคะ เราจะใช้เส้นขวามือค่ะ ลอดช่องตรงนี้ นี่นะคะ และอย่าลืมค่ะ ตรงมุมนี้ทำให้สวยด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นซ้ายมือ ก็ลอดช่องตรงนี้นะคะ ก็จะได้ มุมส่วนทางซ้ายมือแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะไปทำ ฝั่งนี้ค่ะ ก็เริ่มจากขวามือนะคะ ลอดช่อง นี่ค่ะ แล้วก็บีบ ให้ได้ทรงค่ะ ต่อไปก็ซ้ายมือ ลอดช่องมา นี่นะคะ ก็จะได้ลักษณะ แบบนี้ทั้งสองด้านเลย ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ หันมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเก็บริบบิ้นพวกนี้ให้สวยงามค่ะ จะเริ่มจากซ้ายมือก็หันริบบิ้นตรงๆแบบนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดให้เท่ากับเส้นริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างค่ะ นี่นะคะ ให้เท่ากันกับเส้นข้างล่างแบบนี้เลย จากนั้นใช้ ริบบิ้นข้างบนเส้นนี้ค่ะ พับลงมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดช่องในช่องข้างล่างของเขาค่ะ แบบนี้เลย และเส้นถัดไปค่ะ ก็ตัดให้ได้กับริบบิ้นข้างหลังนี่นะคะ นี่ค่ะ ให้ตรงกันแบบนี้เลยนะคะ และเส้นนี้ก็ พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาให้สวยงามนะคะ ให้เท่าๆกัน ทีนี้เราไปฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เมื่อกี้นี้เราก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พับ ลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเหลืออันนี้ เราก็ตัด ให้พอดีข้างบนให้สวยๆ แล้วก็พับ ฝั่งขวามือลงมาให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นออกค่ะ อันนี้เราจัดให้เรียบร้อยให้ข้างหน้าสวยงามนะคะ แล้วก็มาตัดริบบิ้นส่วนที่เป็นข้างหลัง พอตัดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เอาเทปใสค่ะ มาแปะนะคะ เพื่อไม่ให้ ริบบิ้นตรงนี้เขาเด้งออกค่ะ นี่นะคะ ให้ติดตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้โมบายสวยๆอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตกแต่งให้สวยงามแล้วค่ะ จะเริ่มจากทำลูกตุ้มแบบนี้นะคะ ใช้ดิ้นทองค่ะ ร้อยกับลูกปัดหยดน้ำนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหยดน้ำก็ได้ เราก็จะพันสักประมาณ2ครั้งนะคะ อันนี้แตกไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพันใหม่ ม้วนอย่างนี้นะคะ ให้ได้สักประมาณ2ม้วนค่ะ เพื่อจะไม่ให้ตัวที่เป็นลูกปัดหล่นออกมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงสักนิดนึง นี่ค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปเทียบกับที่เราทำไว้1เส้นนะคะ เราจะตัดเท่ากันก็ได้หรือจะตัดสั้นลงมาก็ได้ค่ะ อันนี้จะให้สั้นลงมาหน่อยหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติดที่ตัวโมบายค่ะ ตัวโมบายนะคะ ให้เราดูนะคะ เขาจะมีช่องค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอหยอดกาวนิดนึงค่ะ เขามีช่องสองฝั่งนะคะ ให้เราเสียบไป นี่นะคะ เขาจะมีปลายออกมาให้เราใส่ได้ ส่วนข้างหลังก็มันจะมีสองฝั่งที่เป็นรูๆค่ะ ให้เสียบแบบนั้น นี่ค่ะ พลิกไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรูตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง เราก็เสียบเข้าไปในรูแบบนี้ค่ะ เพื่อซ่อนนะคะ จะได้ไม่เห็นตัวสายของโมบาย สายของเชือกอะค่ะ เนี่ยซ่อนเข้าไป และทีนี้ก็ใส่โบค่ะ โบเพชร ติดโบเพชรให้น่ารักค่ะ และต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำที่แขวนนะคะ ที่แขวนนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าจะทำยาวหรือสั้น นี่ค่ะ ก็จะมีช่องเหมือนกันค่ะ ก็สอดเข้าไปในช่องตามรูนี้เลยนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่อีกช่องหนึ่ง ก็บีบๆหน่อยนะคะ เราก็จะได้ตัวโมบายแล้วค่ะ เป็นโมบายมงคล น่ารักน่ารักค่ะ เอาไปห้อยกับอะไรก็ได้ สวยๆน่ารัก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โมบายมงคลของเรา